อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 8 ครับ วันนี้ เรากำลังจะออกจาก โรงแรมที่ Siena นะฮะ แล้วก็ ไปชมเมืองใน Siena นะครับ มีเวลาสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมี เดินทางไปที่โรมนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็เราก็มี plan ที่จะเข้าวาติกัน Museum นะครับ เวลา 5:30 นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับท่องไว้ครับว่าเราจะไม่สายครับ Finally ถึงแล้วครับ ตัวเมือง Siena นะฮะ ตอนนี้ก็ จอดรถแล้วกำลังจะเดินไป เปียซ่าเดลคัมโปนะครับ เมืองก็จะเป็น เขาๆหน่อยนะฮะ ขับรถมาก็ ถ้าใครไม่ชำนาญทางก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ก็สังเกตเมืองนะครับ จะเป็น เขานะฮะ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะฮะ พี่ขี่จักรยานแข็งแรงมากนะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเราก็คือ ตอเร่เดลมันจานะครับ นี้ เราก็เดินตามถนนไปนะครับ เพื่อ ไปยังเปียซ่าเดลคัมโปนะครับ การมาเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็ ง่ายๆเลยคือให้จับหลักก่อนนะครับ ให้ไปที่ตัวเมืองก่อน อย่างอิตาลีเองก็ไปที่เปียซ่านะครับ เปียซ่าก็คือ อังกฤษก็คือ square นั่นแหละครับ ไป ประเทศอื่นก็จะเป็น square ต่างๆนะครับ ดูการจอดรถนะครับของเมือง Siena นะครับ นี่อยู่ ต้องเดินขึ้นเขากันเลยทีเดียวนะครับ จอดรถค่อนข้างที่จะ หนาแน่นเลยนะฮะต้องชิดเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตคือชิดกำแพงเลยนะ Finally ครับ ถึงแล้วครับเปียซ่าเดลคัมโปนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ด้านหน้านะครับ เปียซ่าเดลคัมโปนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือตอเร่เดลมันจานะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเป็นสแควร์หลักนะครับที่ผู้คนนะครับ จะมา ออกมาทำกิจกรรมกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยครับ ก็จะมานั่ง อาบแดดนะครับรับลมตรงนี้นะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่า โทน ของอาคารที่นี่นะครับ จะทำเป็น อิฐนะครับอิฐแดงเนี่ยครับ ก็ mood and tone ก็จะเป็น สีอิฐสีส้มๆนะฮะ ทำให้ นะครับ บ้านเมืองดูมีความ เข้มขลังนะครับแล้วก็ แลดู มีความคลาสสิกโบราณนะครับ สำหรับใครที่มีเวลานะครับก็แนะนำนะครับ มานอน Siena สักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็เดินเล่นในตัวเมืองเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นบรรยากาศที่ชิลและมีความสุขมากๆนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า เปียซ่าเดลคัมโปนะครับตรงนี้ จะเป็นลานกว้างเลยนะครับ แล้วก็รูปทรงนะครับ เหมือนหอยเชลล์ครับ ซึ่ง เปียซ่าแห่งนี้นะครับได้สมญานามว่าเป็นเปียซ่า ที่สวยที่สุดในอิตาลีเลยนะครับ ก็ เพื่อนๆมีโอกาส อยากให้ได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าที่เห็นตรงหน้านี่คือสวยงามมากๆนะครับและบรรยากาศ คือชิลมากๆครับ ชาวเมืองออกมาวิ่งกันนะครับ จริงถ้ามีเวลา ผมว่าจะมาวิ่งนะครับ แต่ตอนนี้เดินทาง ทุกคืนเลยครับ ก็ เดี๋ยวอีก2ทริปนะที่เมืองโรมนะครับแล้วก็ ซอเรนโตนะครับ ก็จะเป็นเมืองที่ได้นอน2คืนแล้วนะครับ เมืองอื่นๆเดินทางตลอดเลยครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูบรรยากาศของปาราโซพาปิโก้นะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเสียค่าเข้าชมไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดู หน้างานอีกทีครับว่า มีเวลาในการเข้าชมหรือเปล่านะฮะ แล้วก็พยายามเก็บบรรยากาศโดยรอบให้เพื่อนๆได้ดู ได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยครับ ตรงนั้นมีจุดขายตั๋วนะฮะ น่าจะเป็นจุดที่ขึ้นไปชม นะครับยอดหอคอยของตอเร่เดลมันจานะครับ นี่ครับก็เป็นราคาตั๋วนะครับ เป็นค่า เข้าชมมิวเซียมนะครับแล้วก็ ขึ้นตอเร่เดลมันจานะครับไปดูวิวข้างบนนะครับ10 ยูโรครับ เจ้าที่ แจ้งมาว่า10 ยูโรครับ แต่ตอนนี้ รอบต่อไปคือ 11:30 นะฮะซึ่ง เราอาจจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเราต้องเดินทางไปที่โรมนะครับ ก็เสียดายมากๆครับ ไม่ได้ขึ้นหอคอยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไม่ทันนะครับก็น่าเสียดายมากๆครับ ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศเมืองต่อครับ ข้างๆเปียซ่านะฮะก็มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ให้เพื่อนๆได้รอกันมากมายนะครับ นี่วิวหลักล้านแน่นอนนะครับ ใครมาก็ลองมา แวะ นั่งชมนั่งชิลกันได้นะครับ เท่าที่ดู คุณลุงคุณป้านะฮะ ที่นี่แข็งแรงมากๆครับเพราะว่า ต้องใช้กำลังในการเดินขึ้นเดินลง เขาพอสมควรเลยนะสำหรับเมือง Siena นะครับ เดินทะลุมา ตรอกตรงนี้ จากเปียซ่านะครับ ประมาณ200 เมตรนะครับแล้วก็จะ ตรงไปยังดูโอโมนะครับ ที่ Siena นะครับ เดินตรงมาแล้วก็จะมาเจอกับ ดูโอโมดิ Siena แล้วนะครับตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ สรุปตรงนี้เป็น บาซิเทโรนะหรือบาซิสเตอรี่นะ ก็คือ หอศีลจุ่มนั่นเองอ่ะ ดูโอโมน่าจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ยังต้องเดินขึ้นอยู่นะครับดูโอโมนะฮะ นี่คุณลุงคุณป้าก็ มีร้องโอดโอยกันนิดนึงนะฮะ ก็ แข็งแรงมากๆนะครับ ไปกันต่อครับ ตามพี่มาครับ เมื่อกี้บาปทิสเทอรี่นะฮะอันนี้ก็เป็น museum นะครับ จริงๆใครมาที่ Siena นะครับมันจะมี ตั๋วเป็น แพ็กเกจรวมทุกๆที่เลยนะฮะ ทั้งดูโอโม museum นะครับ tower แล้วก็ baptistery นะ ใครมีเวลานะครับ1 วันนะครับ หรือว่า มานอนที่นี่สักคืนหนึ่ง ก็แนะนำนะครับมา ซื้อตั๋วกันได้ครับมีทั้ง ออนไลน์แล้วก็หน้างานนะครับ แต่ก็แนะนำครับว่าที่นี่ ไม่จำเป็นต้องซื้อออนไลน์ครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับแล้วก็ ตั๋วหน้างานมีให้ ได้ซื้อกันนะครับ ที่นี่ก็จะถือว่านะครับ หมาป่า เป็น สัตว์เทพสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ตามความเชื่อของ กรุงโรมันนะฮะ มีเรื่องเล่ามีตำนานนะครับว่า หมาป่าเนี่ยครับได้เลี้ยงเด็ก2คนเนี่ยครับ ให้เติบโตนะครับมาเป็นผู้สร้างเมืองนะครับ เราไม่ได้จองตั๋วมานะฮะ เดี๋ยวมาดูครับว่ามีตั๋ว เฉพาะดูโอโม่ไหมครับหรือว่าต้องเป็นแพ็กเกจรวมนะฮะ ถ้าดูโอโม่อย่างเดียวอาจจะมีลุ้นเข้าได้นะครับ แต่ถ้ารวมนะ ทางผมเวลาไม่ทันนะครับ มีลุ้นนะครับตรงนี้ ตั๋วคนเดียว5 ยูโรนะฮะ อันอื่นก็จะเป็นแพ็กเกจรวมนะครับ Finally นะฮะเราได้ตั๋ว ดูโอโมดิ Siena มานะครับ5 ยูโรต่อคนนะฮะอันนี้ เลือกเข้าเฉพาะดูโอโมนะครับเพราะว่าเวลาเราไม่พอนะครับ ไปกันต่อครับตามพี่มาครับ ก็กฎกติกาที่นี่นะครับ no flash นะครับ no tripod นะฮะห้ามใช้ ไม้เซลฟี่นะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอได้นะครับก็โชคดีครับที่ได้ เก็บภาพบรรยากาศให้กับ เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ภายในตัวอาคาร ก็ทำจากหินอ่อนนะครับ ใช้สีขาวดำเป็นหลักนะฮะ คาดว่าขาวดำนี่น่าจะเป็นสีประจำเมืองนะครับเพราะว่า ก่อน Siena ก็จะมีทีมที่อยู่ในกันโชเซเรียอานะครับ ใช้สีขาวดำ เหมือนกับทีมยูเวนตุสนะฮะ
War on war, dust and dust, flesh and blood on me. All your tears now are almost dry, and no white birds for you. Easy your tension and your hurt forth. Let me take the burden when you Be ready to let me go, to let me do my job, and I will get wonders on wonders. The higher your aims will be, the better will be. And I don't have limits or bounds. You will see that you can get what you want. With your soul and my force, we won't lose our faith. Keep an eye my awareness. Come and feel it with my life, and I will see amazing things. And I will see amazing, amazing things. Easy your tension and your hurt forth. Let me take the burden when you will be ready to let me go, to let me do my job, and I will get wonders on wonders. The higher your aims will be, the better will be. The higher your aims will be, the better will be.
The higher your aims will be, the better will be.
สำหรับทริป Siena นะครับ ก็ คงจะเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจำกัดจริงๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตามพี่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ไปยังกรุงโรมครับ ใช้เวลาขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงครับ แล้วเจอกันครับ กับ EP หน้าตามพี่มา โรมครับ